สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 19 มกราคม อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้ถ้าหากว่ามองปัจจัยในเศรษฐกิจมหภาคนะคะ คงหนีไม่พ้นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อและทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนั้นมีการมองถึงตัว benchmark ก็คือตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา 2 ปีหรือว่า 10 ปีต่างพุ่งทะยานขึ้นมานะคะ เพื่อรอจับตาการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าตัวบอนด์ยิลด์ที่ปรับเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะเลยอาจจะเป็นปัจจัยกดดันในเรื่องของการลงทุนกันด้วย
ค่ะ
อย่างวันนี้ตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ ช่วงเช้ามีการปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงนะ เพราะว่ากังวลในเรื่องของบอนด์ยิลด์และอาจจะทำให้เฟดนั้นพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ตกบ่ายมาดูเหมือนจะปรับตัวขึ้นมาได้ แต่วันนี้สัญญาณตลาดหุ้นไทยก็ยังคงย่อตัวลงไปค่ะ
ไปดูประเด็นอื่นๆกันบ้างนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นประเด็นความท้าทายและก็น่าจับตาด้วยละค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าโอลิมปิกฤดูหนาวนะคะ ประเด็นนอกเหนือจากการจับตาเกี่ยวกับการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด -19 แล้วเนี่ยนะคะ ยังมีประเด็นเรื่องของการแทรกแซงข้อมูล ซึ่งทางด้านของจีนเนี่ยนะคะ มีการจัดทำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My 2022 นะคะ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการแชร์ด้านสุขภาพ ด้านการดูแลด้านการแพทย์ ในช่วงระยะเวลาโควิด -19 ภายใต้สถานการณ์การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะ แต่กลายเป็นว่าถูกจับตามองจากนานาชาติค่ะว่าจะใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้แอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นนักกีฬาหรือว่าชาวต่างชาติที่เดินทางไปเยือนในครั้งนี้หรือไม่นะคะผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีของทีมผู้จัดการการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งค่ะ ออกมาอธิบายเลยนะคะ ถึงฟังก์ชันหลักของแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นมา มีเป้าหมายเพื่อที่จะติดตามเรื่องของสุขภาพ ซึ่งจะดำเนินการตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด โดยการปกป้องข้อมูลผู้ใช้งานซึ่งตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชัน My 2022 ได้ติดตั้งบน App Store ที่เกี่ยวข้องแล้ว ถ้อยแถลงดังกล่าวนี้นะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมนักวิจัยของแคนาดา ได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงแอปพลิเคชัน My 2022 หรือว่า 2022 นะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีการจับตาว่าเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ กับเก็บหรือว่าละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าแฮกข้อมูลหรือไม่ ซึ่งอาจจะกลายเป็นประเด็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในหมู่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ พร้อมกันนี้ยังมีประเด็นที่เผยแพร่ผ่านสำนักข่าวรอยเตอร์ด้วยที่ระบุบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากหลายประเทศ ซึ่งรวมถึงมิสเตอร์แรรี่ไดมอนด์ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันฮูเวอร์แห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดของสหรัฐได้แนะนำให้นักกีฬาปิดอุปกรณ์รับสัญญาณ Wi-Fi ในขณะที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่ง เนื่องจากกังวลว่าจะถูกจารกรรมข้อมูล เจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนหรืออาชญากรในจีนอาจจะใช้ Wi-Fi เป็นช่องทางการสอดแนมสื่อสารส่วนตัว แม้กระทั่งการตั้งมัลแวร์บนอุปกรณ์ส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ผู้จารกรรมข้อมูลนั้นสามารถเปิดดูรายชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแข่งขัน และนักการเมืองเพื่อที่จะลักลอบเอาข้อมูลเหล่านี้มาโจมตีในครั้งถัดไปค่ะ
จริงๆแล้วอาจจะเป็นประเด็นที่ต้องจับตากันด้วยนะคะเพราะว่าเท่าช่วงที่ผ่านมาเราเห็นจีนเขาจะมีบทบาทมากเลยนะในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่าแม้แต่การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจีนค่อนข้างที่จะเข้มงวดในเรื่องนี้นะคะขณะเดียวกันติดตามกันต่อในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นแน่นอนอินเดียถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่มียอดผู้ติดเชื้อที่ปรับเพิ่มรายวันสูงขึ้นนะคะขณะเดียวกันในเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจค่ะอินเดียเขาก็มีการประเมินนะคะถึงแม้ว่าในช่วงปีนี้ปี 2565 แล้วก็ถ้าย้อนหลังกันไปปี 2564 เศรษฐกิจของเขานั้นจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นจนอาจจะทำให้ไม่ได้เติบโตตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะแต่เขาก็มีการคาดการณ์กันค่ะว่าเศรษฐกิจของอินเดียนั้นยังคงรับมือจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนได้แต่ว่าอาจจะต้องมีการรักษาวินัยทางด้านของการเงินการคลังกันด้วยค่ะ นักเศรษฐศาสตร์นะคะมีการเปิดเผยผลสำรวจค่ะซึ่งเปิดเผยจากทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะคาดการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนจะทำให้เศรษฐกิจอินเดียนั้นมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะขาลงไม่มากนักพร้อมแนะนำว่าอินเดียควรจะมุ่งเน้นค่ะไปที่การรักษาวินัยทางการคลังในงบประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้โดยทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์กว่า 45 คนเขามีการคาดการณ์เศรษฐกิจอินเดียจะมีการเติบโต 5% ในไตรมาสแรกของปีนี้ซึ่งก็ปรับลดจากระดับ 6% ที่เคยประเมินไว้เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะส่วนเศรษฐกิจในปี 2564 ของอินเดียขยายตัวที่ระดับ 9.2% ก็ยังต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้ที่ 9.5% ขณะที่อินเดียนะคะกลับมามียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ปรับเพิ่มสูงขึ้นจากสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งก็เป็นเหตุให้รัฐบาลนะออกมาตรการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ค่ะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ MK Global Financial Service มาทาวีอโรรานะคะมีการเปิดเผยว่ามาตรการล็อกดาวน์ในเฟสปัจจุบันไม่ได้เข้มงวดเหมือนในช่วงการระบาดระลอกก่อนค่ะดังนั้นคิดว่าโอมิครอนและความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดจากโอมิครอนนั้นจะถูกจับตาในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมเท่านั้นแต่ก็คาดว่าผลกระทบจะเกิดขึ้นในวงจำกัดโดยเขาประเมินนะคะว่าไตรมาสแรกของปีงบประมาณถัดไปที่จะเริ่มขึ้นในเดือนเมษายนจะปรับตัวดีขึ้นเป็นพิเศษค่ะหากโควิดระลอกที่ 3 สิ้นสุดลงโดยคาดว่าเศรษฐกิจอินเดียนะคะจะเติบโตได้ถึง 14.7% ในช่วงไตรมาสที่ 3 ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าอินเดียเป็นประเทศเศรษฐกิจที่น่าจับตานะคะ มีกำลังความสามารถในเรื่องของการบริโภค แล้วก็มีพัฒนาการด้านเทคโนโลยีที่รวดเร็วนะคะ ถ้าสามารถฟันฝ่าโควิด -19 ไปได้ก็น่าจะทำให้การฟื้นตัวนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วได้ด้วยเช่นเดียวกันแหละค่ะ ไปดูกันที่ออสเตรเลียกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ขึ้นชื่อนะคะว่าสามารถป้องกันโควิด
ค่ะ
-19 ได้ดีนะคะ คล้ายๆกับนิวซีแลนด์นี่แหละ แต่ว่ามาไข่แตกในช่วงระยะหลังๆนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะมีผู้ติดเชื้อทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องในหลักเกือบแสนรายนะคะ ดังนั้นก็เลยสร้างความวิตกกังวลว่าประเด็นดังกล่าวนั้นจะไปกระทบกับระบบสาธารณสุขของประเทศ รวมไปถึงเรื่องของการดูแลด้านอัตราเงินเฟ้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดแคลนแรงงานด้วยค่ะออสเตรเลียณปัจจุบันนะคะเกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานหลังจากที่ทั้งแรงงานต่างชาติทั้งนักศึกษานะคะต่างไม่ได้เดินทางเข้าไปสู่ออสเตรเลียในช่วงระยะเวลาโควิด -19 ที่ผ่านมาจนกระทั่งล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันแห่งออสเตรเลียระบุว่ารัฐบาลนั้นจะลดค่าธรรมเนียมวีซ่าสำหรับนักศึกษานักเดินทางต่างชาติเพื่อจัดการกับปัญหาด้านแรงงานท่ามกลางการปรับตัวสูงขึ้นของยอดโควิด -19 ภายในประเทศ ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในการลดค่าธรรมเนียมวีซ่าในครั้งนี้นะคะก็คือนักศึกษาต่างชาติที่จะเดินทางเข้าสู่ออสเตรเลียในช่วง 8 สัปดาห์ข้างหน้านักเดินทางที่เดินทางเข้าออสเตรเลียภายใน 12 สัปดาห์และคาดหวังว่าจะมีนักศึกษาประมาณ 150,000 คนที่ถือวีซ่าออสเตรเลียกลับมาเริ่มการศึกษาในปีการศึกษาใหม่ค่ะพร้อมเปิดรับสู่โอกาสการทำงานท่ามกลางภาวะการขาดแคลนแรงงานไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพหรือว่าการดูแลผู้สูงอายุนะคะณปัจจุบันค่ะออสเตรเลียนั้นยังคงสามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนได้ดีกว่าประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกโดยที่สามารถจำกัดนะคะอัตราการเสียชีวิตได้ในขณะเดียวกันค่ะช่วงเวลานี้นะคะก็มีการทำสำรวจด้วยถึงความคิดเห็นของคนออสเตรเลียผ่าน Resolve Political Monitor นะคะซึ่งเป็นการเผยแพร่บนหน้าหนังสือพิมพ์ Nine Entertainment โดยระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยชาวออสเตรเลียส่วนใหญ่อยากจะให้รัฐบาลกลางเข้ามาอุดหนุนเงินสำหรับการตรวจเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี Rapid Antigen Test ค่ะโดย 86% ของผู้ออกเสียงเชื่อว่าประชาชนควรจะได้ตรวจด้วยวิธีการดังกล่าวนี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหรือได้รับการสนับสนุนในแนวทางอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ
ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาของแต่ละประเทศนะคะที่จะเข้ามาป้องกันหรือว่าแม้แต่ช่วยทำให้เศรษฐกิจนั้นอาจจะปรับตัวลดลงได้น้อยลงด้วยนะคะถ้ามีวิธีการต่างๆเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมการบินค่ะที่ต้องบอกว่าอาจจะต้องมีโบนัสจูงใจนักบินกันสักนิดนึงนะคะอย่างล่าสุดทางด้านของ
ค่ะ
Cathay Pacific ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขาอาจจะต้องมีการให้โบนัสนักบินเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าถ้านักบินเนี่ยเวลาไปบินเขาจะให้บินประมาณ 3-4 สัปดาห์และหลังจากนั้นต้องกลับมากักตัวกันด้วยนะคะอีกสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนที่จะกลับบ้านได้เขาบอกว่าในเรื่องนี้เองเนี่ยมันอาจจะทำให้สภาพการทำงานยุ่งยากมากยิ่งขึ้นต้องอยู่ห่างจากครอบครัวนะคะเป็นเวลานานทำให้คาเท่เขาเผชิญความยากลำบากในการจัดหาพนักงานได้อย่างเพียงพอค่ะโดยทางด้านของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิกแอร์เวย์นะคะได้มีการเสนอจ่ายเงินโบนัสมากถึง 29,000 ดอลลาร์ฮ่องกง หรือว่าประมาณ 3,700 ดอลลาร์สหรัฐ ให้กับนักบินในสังกัดค่ะ โดยหวังให้เหล่านักบินนะคะเต็มใจที่จะอดทนต่อการบังคับใช้มาตรการกักตัวอันแสนเข้มงวดของฮ่องกง ท่ามกลางความพยายามในการนำเครื่องบินขึ้นบินเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะเขามีการเปิดเผยบันทึกข้อความถึงพนักงานของคาเท่ค่ะ นักบินที่ทำการบินนะคะตามมาตรการวงปิดครบ 2 รอบ จะได้รับเงินโบนัส 22,000 ดอลลาร์ฮ่องกง ส่วนนักบินที่ทำการบินตามมาตรการเดียวกัน 4 รอบขึ้นไป จะได้รับเงินโบนัส 29,000 ดอลลาร์ค่ะ ขณะที่นักบินผู้ช่วยนะคะจะได้รับเงินโบนัส 17,000 ดอลลาร์ฮ่องกง หากบินตามมาตรการวงปิด 2 รอบ และ 24,000 ดอลลาร์ฮ่องกง หากปฏิบัติการ 4 รอบขึ้นไป โดยมาตรการวงปิดนะคะ หรือว่าเที่ยวบินแบบวงปิดก็หมายความว่าการให้ลูกเรือนั้นออกปฏิบัติการบินติดต่อกันไม่หยุด 3-4 สัปดาห์ และให้พำนักตามลำพังในโรงแรมระหว่างเที่ยวบินค่ะ ก่อนจะต้องกลับมากักตัวอีก 2 สัปดาห์ในช่วงเสร็จสิ้นภารกิจ จากนั้นจึงจะสามารถเดินทางกลับบ้านได้ แน่นอนหลายๆคนคิดถึงครอบครัวนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความอดทน เขาเลยต้องมีโบนัสให้มากยิ่งขึ้นด้วย โดยปัจจุบันนะคะ คาเท่ดำเนินงานเพียง 2% ของขีดความสามารถในช่วงก่อนเกิดโรคระบาดสำหรับเที่ยวบินโดยสารและ 20% ของช่วงก่อนเกิดโรคระบาดสำหรับเที่ยวบินขนส่งสินค้าค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่โรคระบาดเริ่มต้นขึ้น
ถือว่าอุตสาหกรรมสายการบินนะคะเป็นอุตสาหกรรมแรกๆเลยที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักนะคะอาชีพนักบินอาชีพแอร์โฮสเตสหรือว่าสจ๊วตนั้นได้รับผลกระทบจนบางคนเนี่ยตกงานไปนะคะพอถึงเวลามีงานก็ดูเหมือนว่าความเครียดจะเพิ่มมากขึ้นกับการที่ต้องอยู่ลำพังเนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาประเมินสถานการณ์การลงทุนทั้งใน SET 50 Index Future รวมไปถึงทิศทางของราคาทองคำกันด้วยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะหลังจากที่ตอนนี้เราติดตามในเรื่องของการลงทุนต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของการประชุมเฟดที่จะมีขึ้นหรือว่าแม้แต่บอนด์ยิลด์สหรัฐที่ปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แน่นอนมีผลต่อในเรื่องของสินทรัพย์การลงทุนด้วยนะคะ ทองคำก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนหรือว่ากรอบราคาทองคำทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรค่ะค่ำคืนนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณวรุษรุ่งขามผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Future ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะเราจะเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้นะคะมีจังหวะความหวือหวาเกิดขึ้นในทิศทางของความเคลื่อนไหวด้านราคาทองคำนะคะจะลงไปก็ลงไม่นานนะคะก็เริ่มฟื้นกลับคืนมาด้วยเราประเมินสถานการณ์ความผันผวนนี้เพื่อที่จะให้นักลงทุนได้จับตาถึงปัจจัยที่มีผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับ ในช่วงนี้ครับราคาทองคำมีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบนะครับที่ส่งผลต่อราคาก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมีลักษณะของการแกว่งสวิงอยู่ในกรอบครับ สถานการณ์เกี่ยวกับราคาน้ำมันดิบตลาดโลกครับที่มีการพุ่งทะยานปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางทวีความตึงเครียดมากขึ้นนะครับทำให้ราคาน้ำมันดิบ WTI เนี่ยมีการพุ่งทะยานขึ้นทำระดับสูงสุดในรอบ7ปี ราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็ไปกระตุ้นทิศทางเงินเฟ้อให้มีแนวโน้มพุ่งทะยานขึ้นแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งราคาน้ำมันดิบถือว่าเป็นต้นทุนของการขนส่งต้นทุนของสินค้าและบริการในสินค้าหลายๆประเภทนะครับแล้วก็เป็นต้นทุนของพลังงานด้วยดังนั้นแล้วพอราคาน้ำมันดิบขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ราคาของสินค้าและบริการแล้วก็เงินเฟ้อขยับขึ้นตามไปด้วย ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจึงได้รับอานิสงส์ครับ มีการเข้าซื้อทองคำในฐานะ ป้องกันสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันในส่วนของเงินเฟ้อได้นะครับแต่เงินเฟ้อที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็เป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปเร่งหรือไปกระตุ้นครับให้ธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มที่จะคุมเข้มนโยบายการเงินโดยเฉพาะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตลาดมีการคาดการณ์นะครับว่าเฟดจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมประจำเดือนมีนาคมนี้ ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลาดโฟกัสแล้วก็ให้ความสนใจนะครับไปที่การประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในวันอังคารและก็วันพุธหน้าเพราะว่าถ้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยจริงๆในการประชุมของเดือนมีนาคมเฟดจะต้องมีการส่งสัญญาณ แบบชัดเจนหรือว่ามีการ confirm ว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะมีการปรับขึ้นจริงในเดือนมีนาคมนะครับดังนั้นประเด็นเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐจึงถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาดูอยู่ครับก็เลยทำให้ทองคำยังขยับขึ้นได้ไม่ไกลลงก็ยังคงลงได้ไม่ลึกครับในช่วงนี้
ในช่วงนี้เรามองกรอบราคาทองคำที่ยังขยับไม่ได้ไกลไว้ยังไงกันบ้างคะแล้วจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับนักลงทุนอย่างไรกันได้บ้างคะ
ครับในระยะสั้นนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ในสัปดาห์นี้ครับ YLG แนะนำให้ดูโซนแนวรับในโซน 1,805 1,802 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาทองคำตลาดโลกอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวเรามองว่าทิศทางและโมเมนตัมของทองคำในระยะสั้นยังคงเป็นขาขึ้นครับน่าจะมีโอกาสเห็นการขยับหรือการปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านในโซน 1,827 1,834 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ แต่ในโซนตั้งแต่ 1827 1834 นะครับราคาขยับขึ้นไปใกล้ระดับดังกล่าวชนหลายครั้งแล้วมักจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาถ้ายังไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆหรือความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มที่เฟดจะขยับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนะครับยังคงอยู่เรามองว่าทองคำก็อาจจะผ่านหรือว่ายืนเหนือระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ค่อนข้างยากนะครับก็เลยแนะนำให้มีการทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ทั้งนี้ในส่วนของกรอบทองคำถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับกรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยอยู่ประมาณ 28,200 บาทต่อบาททองคำแล้วก็กรอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับ 28,700 บาทต่อบาททองคำครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจัยที่อยากจะให้จับตาเพิ่มเติมนอกจากสถานการณ์ การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ YLG แนะนำให้จับตาประเด็นบวกอื่นๆเพิ่มเติมที่จะกลับเข้ามาสนับสนุนหรือดันให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกหรือปัจจัยแรกเลยเนี่ยก็คือภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งจีนครับเราเริ่มเห็นสัญญาณโดยเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจในจีนไม่ว่าจะเป็น GDP ไตรมาส 4 นะครับที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงแล้วก็ตัวเลขยอดค้าปลีกในฝั่งจีนก็มีทิศทาง drop ตัวแล้วก็ชะลอตัวลงในเดือนธันวาคมด้วยนะครับทั้งนี้จีนเองเผชิญกับภาวะการระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้ภาครัฐมีการใช้มาตรการที่เข้มงวดมากๆในการควบคุมการระบาด ทำให้เศรษฐกิจของจีนเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือภาวะชะงักงันนะครับดังนั้นแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้นักลงทุนชาวจีนซึ่งเป็นผู้บริโภคทองคำหรือซื้อทองคำอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยมีการลดการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วก็โยกเงินกลับเข้ามาลงทุนในตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยที่จะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อได้ในอนาคต นอกจากนี้ประเด็นสงครามการค้าครับระหว่างสหรัฐกับจีนก็เป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่อยากจะให้จับตาครับเพราะว่าแนวโน้มการจัดเก็บภาษีตอบโต้กันไปมาระหว่างสหรัฐกับจีนณปัจจุบันเนี่ยยังคงมีการดำเนินการจัดเก็บภาษีในรูปแบบของการทำสงครามการค้ากันอยู่นะครับแม้ว่าจะมีการลดทอนหรือมีการปรับลดอัตราภาษีที่มีการจัดเก็บตอบโต้กันไปมา แต่แนวโน้มการระบาดของโควิด -19 ในจีนครับทำให้จีนเองซื้อสินค้าและบริการจากทางฝั่งสหรัฐไม่เป็นไปตามข้อตกลงการค้าที่มีการตกลงกันเอาไว้นะครับก็มีแนวโน้มที่สหรัฐเองจะมีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าและบริการจากทางฝั่งจีนปัจจัยดังกล่าวจะถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากดดันสินทรัพย์เสี่ยง กดดันการลงทุนในตัวตลาดหุ้นด้วยนะครับรวมทั้งจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นเงินเฟ้อให้มีแนวโน้มหรือมีทิศทางเร่งตัวขึ้นซึ่งเรามองว่าต้นทุนของสินค้าและบริการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากต้นทุนการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าและบริการที่ตอบโต้กันไปมาก็จะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่เร่งเงินเฟ้อหรือดันเงินเฟ้อให้มีทิศทางดีดตัวแล้วก็เร่งตัวขึ้นครับแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเองแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อเร่งขึ้นหรือดีดตัวขึ้นมากๆเราก็มองว่าทิศทางเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวขึ้นมากกว่าที่มีการประเมินหรือมีการคาดการไว้น่าจะเป็นปัจจัยบวกที่มาชดเชยปัจจัยลบในกรณีที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือคุมเข้มนโยบายการเงินในอนาคตได้เช่นกันครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ปัจจัยที่จะสนับสนุนทองคำก็ยังคงมีอยู่
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงก็ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงจังหวะเวลาที่นักลงทุนจะเข้าไปทำโอกาสในเรื่องของการลงทุนทองคำก็ยังคงเป็นไปตามคำแนะนำที่คุณวรุษได้กล่าวไว้ด้วย
นะคะลองใช้จังหวะในการจัดสรรพอร์ตกันดูค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆที่เราเตรียมไว้ให้กับท่านนักลงทุนหรือแม้กระทั่งผู้ที่จะใช้บริการทางการเงินนะคะในงานมหกรรมการเงิน Money Expo ที่ระยองค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังคงมีขึ้นนะคะหรือว่าแม้แต่สายพันธุ์โอมิครอนนะคะแต่ว่าภาครัฐเองก็มีการออกมาบอกแล้วนะคะว่ายอดตัวเลขจนช่วงปีใหม่แบบนี้ก็คือยังทรงๆตัวกันอยู่ดังนั้นเองในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็อาจจะทำควบคู่กันไปด้วยและเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะอาจจะยังมองหาในเรื่องของเงินทุนเพื่อที่จะมาประกอบธุรกิจหรือว่าแม้แต่การกู้เงินนะคะเพื่อที่จะทำอะไรใหม่ๆกันด้วยนะคะดังนั้นเองค่ะเลยอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมาที่งานมหกรรมการเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
Money Expo ระยองครั้งที่ 3 ค่ะเราจะจัดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะและแน่นอนว่ามีหลากหลายสถาบันการเงินการลงทุนมาร่วมคัดสรรโปรโมชั่นดีๆมาฝากพี่น้องชาวภาคตะวันออกแล้วก็ชาวระยองกันด้วยค่ะโดยการจัดงานนะคะจะมีขึ้นในวันที่ 28-30 มกราคมที่ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองโปรโมชั่นเด่นๆในงานนะคะมีตั้งแต่ธนาคารกรุงเทพค่ะสินเชื่อบ้านบัวหลวงรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเมื่อลงทะเบียนจองสิทธิ์ภายในงานธนาคารไทยพาณิชย์นะคะมีทั้งสินเชื่อรีไฟแนนซ์อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 3.99% สินเชื่อบ้านบ้านมือสองและสินเชื่อรับสร้างบ้านอัตราดอกเบี้ย 4.33% ต่อปีพร้อมฟรีค่าจดจำนองค่ะสินเชื่อรถคืนเงินนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 3.85% ต่อปี ซื้อชำระเบี้ยประกันรับทองคำแท่ง 1 บาทผ่อนชำระ 0% นาน 10 เดือนค่ะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ มีสินเชื่อบ้านกสิกรไทย อัตราดอกเบี้ยพิเศษภายในงาน สินเชื่อบุคคลกสิกรไทยผ่อนเริ่มต้น 550 บาทต่อเดือน สินเชื่อเงินสดทันใจนะคะ อัตราดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 30 วัน หรือว่าจะ ไปดูกันนะคะ ทรัพย์สินรอการขายราคาพิเศษลดสูงสุด 60% ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 6 เดือน กู้ได้สูงสุด 100% ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายในเรื่องของการทำสินเชื่อธุรกิจหรือว่าแม้แต่เงินฝากอิเล็กทรอนิกส์ดอกเบี้ยสูงก็มีในงานเช่นเดียวกันค่ะ
ไปกันได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นต่างๆ รอเอาไว้สำหรับผู้ที่ต้องการใช้บริการทางด้านการเงินนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะเรายังตอบโจทย์เรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันว่าความนิยมนะคะในการที่จะลงทุนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
เงินลงทุนเนี่ยไหลเข้าไหลออกในกองทุนประเภทไหนบ้างนะคะ วันนี้นำมาฝากกันค่ะ ล่าสุดนะคะ ถ้าหากว่าเราลองไปกรองดูนะคะ ไปลองกรองดูว่า หุ้นหรือว่ากองทุนนะคะหรือว่าตราสารหนี้นะคะได้รับความนิยมจากนักลงทุนมากน้อยแค่ไหน เราสามารถดูได้จากเงินไหลเข้าไหลออกในกองทุนเหล่านั้นละค่ะ ซึ่งทางด้านของ Morning Star นะคะได้มีการจัดทำอันดับออกมานะคะ น่าสนใจเลยทีเดียว เป็นภาพรวมกองทุนประจำปี 2564 ที่ถือว่าเป็นภาพของความสดใสนะคะการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลก แล้วก็เป็นภาพหนึ่งที่อาจจะดูไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ของตลาดหุ้นจีนนะคะ ไปดูกันบ้างนะคะในปี 2564 ที่ผ่านมา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามีการกระจายการลงทุนนะคะไปในอันดับที่ 1 เลยก็คือกองทุนหุ้นโลก Global Equity นะคะตลอดทั้งปีมีเงินไหลเข้า 9.4 หมื่นล้านบาท อันดับที่ 2 เป็นกองทุนหุ้นจีนค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนเรื่องของความเข้มงวดในด้านของการดูแลมาตรการต่างๆ คุมเข้มอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยี การสอนออนไลน์นะคะ หรือว่าการเรียนการสอนพิเศษก็ตามนะคะ แต่เงินทุนยังคงไหลเข้ามีความสนใจในการลงทุน 8.3 หมื่นล้านบาท อันดับที่ 3 เป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นค่ะ 4.9 หมื่นล้านบาทนะคะเฉียด 50,000 ล้านบาทเลย เพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงของพอร์ตนะคะ ทีนี้ไปดูกองทุนที่ไม่นิยมกันบ้าง มีเงินไหลออกนะคะ ก่อนหน้านี้เงินไหลเข้า เงินไหลออกนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกองทุนรวมตลาดเงินค่ะ ที่อาจจะสร้างผลตอบแทนไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นัก ไหลออกสุทธิกว่า 100,000 ล้านบาทนะคะ กองทุนหุ้นขนาดใหญ่นะคะ ปีที่ผ่านมามีเงินทุนไหลออก 3.2 หมื่นล้านบาทค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะล็อก profit ล็อกกำไรกันบ้างนะคะ หรือกองทุนหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะ ก็มีเงินทุนไหลออกเช่นเดียวกัน 4.8 พันล้านบาทนะคะ เป็นการจัดอันดับจากทางด้านของ Morning Star ค่ะ ที่นำมาให้เห็นภาพชัดๆนะคะว่า ภาวะเศรษฐกิจและการจัดพอร์ตการลงทุนของนักลงทุน ในรูปแบบของกองทุนรวมในปี 2564 ที่ผ่านมานั้นเป็นเช่นไรกันบ้างค่ะ
ก็ยังคงคึกคักนะคะทั้งไหลเข้าแล้วก็ไหลออกแน่นอนแสดงว่านักลงทุนอาจจะยังคงแสวงหาผลตอบแทนแล้วก็ความมั่งคั่งก็คือเลือกในเรื่องของการลงทุนมาไว้ช่วยในเรื่องของการเสริมให้เรามีสภาพคล่องหรือว่ามีเงินมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเราสามารถมองถึงกระแสการลงทุนเหล่านี้นะคะเพื่อดีเป็นโจทย์การลงทุนประจำปี 2565 ด้วยก็ได้ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันละค่ะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ